เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
พรหมลิขิต อี พี ที่ผ่านมาแฟนละครได้เห็นแม่นายการะเกด come back นะคะ ซึ่งกระแสบอกว่าถึงแม้มาน้อย แต่ความแซ่บความร้ายและความสวยชัดเจนค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้เบลล่าราณี ถึงเบื้องหลังการกลับไปเป็นแม่นายการะเกดและหลังจากนี้จะได้เห็นแม่นายอีกไหม อยากเห็นความแซ่บของแม่นายอีกเจ้าค่ะ
น้อยไปเหรอคะเอาจริงก็ค่อนข้างจำได้อยู่นะคะ เพราะว่าเอาจริงดู rerun <laughs> ดู rerun บุพเพมาด้วยค่ะ แล้วก็เออก่อนหน้าถ่ายก็คือก็นั่งทำอารมณ์กันรวมถึงบรรยากาศอะคือมันได้ด้วยแล้วเรามีพี่หยาพี่นุ่นด้วยไงคะมันก็เลยแบบเออมันมาเร็ว ด้วยความที่ออกมาน้อยนั่นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนมันต้องชัดมากอะแล้วมันมาเป็นภาพแบบแวบๆด้วยอะทีนี้ก็เลยต้องต้องต้องชัดขึ้นไปอีก ก็เลยนั่งทำอารมณ์ก่อนเข้าฉาก
ทำการบ้านมันยังไงบ้าง
ใช้จินตนาการเยอะมากค่ะสำหรับภาคนี้สำหรับพรหมลิขิตอะค่ะก็ยากทั้งตัวพุดตานยากทั้งตัวการะเกดเลย คือเอ่อภาพที่พุดตานเห็นน่ะก็ต้องมีความทั้งชัดทั้งเลือน <laughs> มีความแบบเฮ้ยแบบเกิดอะไรขึ้นแต่แบบเห็นนะแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ยส่วนพอเป็นการะเกดปุ๊บก็ต้องเล่นให้ชัดเพื่อให้พุดตานเห็นชัด
เสี้ยว
เข้าใจไหม
แบบเสี้ยวเดียวก็รู้เลยว่าแบบคนนี้เขารู้สึกอะไรเขาเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่ค่ะ คือเหมือนอารมณ์มันต้องชัดมันต้องเข้มข้นต้องชัดเจน
ทำอารมณ์นานไหมคะก่อนที่จะแบบเข้าฉากเนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ก็ทำระหว่างที่พี่ๆเขาจัดไฟกัน เราก็จัดไฟจัดกล้องเราก็
เพราะเห็นแบบ
นั่งจอมอยู่ตรงนั้นไปเลย
เบื้องหลังแบบว่ามีการแบบเหมือนค่อยๆแบบเหมือนเกร็งขึ้นด้วยความแบบโกรธแค้น
เออใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่นายเขาก็ให้เบลเล่นไปอ่ะก็คือเล่นจนถึงแบบพอถึงจุดที่รู้สึกว่าตัวเองพีคก็คือลุกเลย แล้วพอลุกปุ๊บก็แบบพอหันหลังกลับเท่านั้นอ่ะแบบ
แล้วกล้องมันก็แบบแบบปุ๊บ
เออมันแบบทุกอย่างมันผสานกันมันรับกันนะคะ
คิดถึงเหมือนกันไหมคะกับตัวละครการะเกด
ก็คิดถึงนะเล่นเป็นชีละมันดีค่ะ
ไม่มีแล้วหรอจะไม่มีแว็บมาในตาอีกแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ่ายเองยังจำไม่ได้เลย
ก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าจะได้เห็นแม่นายการะเกดอีกไหม ไม่ใช่อะไรค่ะ อยากให้มาจัดการ เอ้ย อยากให้มาเจอกับแม่กลิ่น
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง